พริกดกจนกิ่งหักทำยังไงไปดูค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะละลายกับน้ำอุ่นนะคะ พอละลายเข้ากันแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เทค่ะ ลงในภาชนะนะคะสำหรับผสมตามด้วยผงชูรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสก็มีโซโดโมเนียมกลูตาเมตนะคะ เป็นอาหารที่พืชต้องการค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ เป็นวิตามินให้กับต้นพืชผักของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยหนามสาวข้าวนะคะ เพื่อนๆ เราสาวข้าวตอนเช้าๆแบบนี้เราไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ค่ะนะคะ เอามาราดรสหรือผสมทำฮอร์โมนแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันไปเลย แล้วเราก็ตักเข้ามาใส่ตักใส่กระบอกป๊อกกี้นะคะ เพื่อนำไปฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นได้ทุกๆเจ็ดวันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สามารถฉีดพืชผักของเราที่ปลูกไว้ข้างบ้านได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็ต้นไม้ก็เจริญงอกงามพริกกระดกจนกิ่งหักแบบนี้เลย ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้อยหน่าด้วยค่ะ